มาแล้วจ้าน้ำเดือดแล้วพี่น้องน้ำเดือดแล้วนี่ เห็นไหมนะจะมืดหน่อยมืดหน่อยจะมืดหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาก็เดี๋ยวป้าโมกจะเอาลูกชิ้นปลาลงก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาลูกชิ้นปลาลงก่อนแล้วก็เอาผักกาดลงทีหลังพี่น้องลูกชิ้นปลาจะเอาลงก่อน ลูกชิ้นปลาลงก่อนนะคะพี่น้อง ลูกชิ้นปลาลงก่อนแล้วก็เอา เอาปลาเส้นปลาแผ่นลงก่อนพี่น้องแล้วไอ้นี่จะลงทีหลัง มันเรียกว่าอะไรนะเนี่ยไอ้ปูอัดจะลงทีหลังพี่น้องปูอัดนี่จะลงทีหลังนะคะปูอัดลงทีหลังนี่จะเอาลูกชิ้นปลาลงก่อนพี่น้องเอาลูกชิ้นปลาลงก่อน ลูกชิ้นปลาลงก่อนเดี๋ยวผักป้าโมกจะเอาลงจากต่อจากนี้พี่น้องเดี๋ยวจะเร่งนี้ไปก่อน นี่จะลงก่อนพี่น้องเนี่ยจะลงก่อน ปูอัดเดี๋ยวป้าโมกจะลงทีหลังปูอัดเขาเรียกว่าปูอัดกับไอ้เต้าหู้นะเต้าหู้ จะลงทีหลังพี่น้องจะลงทีหลังจะอันนี้ลงก่อน ลงเสร็จแล้วก็จะเอาผักกาดขาวลงพี่น้อง ผักกาดขาวลง เดี๋ยวป้าโมกตีไข่กับพี่น้องนี่ตีไข่ก่อน เดี๋ยวให้เดือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผักกาดขาวลงพี่น้องตีไข่เอาถ้วยเล็กมาใส่ไข่พี่น้องดูดิ <laughs> ตีลำบาก <laughs> นะ ตีลำบาก อันนี้เป็นไข่บ้านพี่น้องไข่บ้านเนี่ยสีจะเป็นอย่างเงี้ย ไข่บ้านนะคะไข่บ้าน โอ้ตีลำบากพี่น้อง <laughs> ตีลำบากเอาถ้วยเล็กมาใส่พี่น้อง นี่เห็นไหมอันนี้เป็นไข่บ้านพี่น้องไข่บ้าน เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเตรียมใส่ น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วเตรียมใส่ เตรียมใส่เตรียมใส่ โอเคเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวป้ามุกจะใส่ผักตามละ จะใส่ผักเอาเอาผักกาดขาวลงก่อนพี่น้องนี่ก็คือผักกาดขาวนะเนี่ย นี่ผักกาดขาว ผักกาดขาวลงก่อนวันนี้ทำสุกี้นะคะ พี่น้อง ทำสุกี้จะทำสุกี้นะ ก็คือว่าผักเขียวไม่มีพี่น้อง ผักบุ้งไม่มีมันหาไม่มีตอนนี้ นี่จะลงหมดเลยพี่น้องเห็ดเอาเห็ดลง ลงทีเดียวเลยพี่น้อง ลงใส่ทีเดียวแล้วจบข่าว <laughs> จบข่าวนะคะพี่น้องนี่ เต็มหม้อพี่น้องเต็มหม้อเลย เต็มหม้อนะจ๊ะเต็มหม้อเห็นปะ ก็เดี๋ยวรอให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องนะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ก็คืออีกแป๊บหนึ่งอะ <laughs> แป๊บขนาดไหนไม่รู้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมต้องจะทำให้ยาวๆไปเลยเนาะเดี๋ยวจะให้เห็นไปเลยนะคะ พี่น้องว่าทำยังไงบ้างเนาะ ก็ทำเยอะอะพี่น้องทำหม้อหม้อใหญ่นะพี่น้องเนี่ยหม้อใหญ่เหมือนกัน ทำหม้อใหญ่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งพี่น้อง ให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เดือดอีกแป๊บหนึ่ง ให้เดือดอีกแป๊บหนึ่ง เอางี้เอางี้ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเขาเรียกว่าเดี๋ยวให้ดูอีกทีกันแล้วกันนะคะพี่น้องเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะคะเดี๋ยวจะนานเกินไปเนาะเดี๋ยวจะนานเกินไปค่ะ อ่าได้แล้วพี่น้องได้แล้วสุกี้พี่น้องนี่ หม้อเบลอเลย <laughs> หม้อเบลอเลยเดี๋ยวตักให้ดูพี่น้องตักให้ดูหน้าตาว่าเป็นแบบไหนเนาะ ทำอย่างเงี้ยพี่น้องก็ใส่ทีเดียวเลยกินกันหลายคนพี่น้องกินกันหลายคน กินกันหลายคนพี่น้องก็ตักทีเดียว เอางี้ทีเดียวเลยจบข่าวเลยพี่น้อง สุดยอดเลยแหละเท่านี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง อ่าให้ดูเท่านี้ก่อนนะให้ดูเท่านี้ก่อนนี่ พี่น้องจะมีปูอัดพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมนะ มีปลาแผ่นพี่น้องเขาเรียกปลาแผ่นนะลูกชิ้นปลาพี่น้องเขาจะกินในพวกนี้แต่ปลาปลานะครับ แล้วมีเต้าหู้พี่น้อง เต้าหู้ไข่ ปูอัดพี่น้องปีอัดเฮ้ยปีอัดปูอัดพี่น้องนี่ ชวนกินนะคะชวนกินเนอะเขาเรียกว่าชวนกินสุกี้นะคะพี่น้องสุกี้รวมๆค่ะพี่น้องนะคะรวมๆนะคะสุกี้จ้ะร้อนๆนะจ๊ะ